OracleBytes พาคุณเข้าสู่โลกภายใน ผ่านการ์ดและการสะท้อนจากหัวใจของคุณเอง Episode 1 เสียงจากความเงียบ คุณกลัวความเงียบใช่ไหม กลัวการนั่งอยู่คนเดียว โดยไม่มีเสียงทีวี ไม่มีมือถือ ไม่มีเสียงเพลงคอยกลบความคิด หรือจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณกลัวไม่ใช่ความเงียบ แต่เป็นความจริงที่มันอาจจะเผยออกมา เมื่อไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากเสียงหัวใจของคุณเอง ลองนึกดูครั้งสุดท้ายที่คุณอยู่เงียบๆจริงๆ คือเมื่อไหร่กัน เรามักจะพาตัวเองหนีออกจากความเงียบอยู่เสมอ อาจจะโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เราเปิดเพลงในห้องนอน เปิดทีวีเป็นเพื่อนเวลาทำงานบ้าน หรือเลื่อนหน้าจอมือถือไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่ากำลังหาอะไร บางทีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะคุณอยากดู อยากฟัง หรืออยากเสพมันจริงๆ แต่มันคือการป้องกันไม่ให้ความเงียบเข้ามา เพราะถ้ามันเงียบเกินไป คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เสียงที่ถามว่า นี่คือชีวิตที่คุณต้องการจริงๆใช่หรือเปล่า ลองจินตนาการว่าตอนนี้คุณอยู่ในห้องที่ปิดทุกเสียง ไฟอาจจะหรี่ลงเล็กน้อย มีเพียงเสียงลมหายใจของคุณเอง ตอนแรกๆ คุณอาจรู้สึกอึดอัด เหมือนกำลังถูกบังคับให้ฟังเสียงที่ไม่อยากได้ยิน ความกลัวเก่าๆ อาจจะโผล่ขึ้นมา ความผิดพลาดที่เคยทำอาจกลับมาชัดเจนอีกครั้ง หรือความฝันที่คุณทิ้งไว้ อาจค่อยๆเคาะประตูใจ ให้คุณกลับมานึกถึงมัน นี่แหละคือสิ่งที่ความเงียบทำ มันไม่ได้สร้างปัญหาใหม่ แต่มันทำให้สิ่งที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้ ดังขึ้นมาในความคิดที่คุณพยายามซ่อนมาตลอด แต่เมื่อคุณยอมอยู่กับมันนานพอ คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ในตอนแรก ความเงียบเหมือนศัตรู แต่ค่อยๆกลับกลายเป็นเพื่อน เพื่อนที่ไม่พูดมาก แต่พร้อมจะสะท้อนความจริงให้คุณเห็น คุณอาจพบว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยมาตลอด ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้พักจริงๆ คุณอาจพบว่าความฝันที่คุณเคยวางทิ้งไว้ มันยังรออยู่ที่เดิม หรือคุณอาจเพียงแค่ได้เห็นว่า ข้างในคุณยังมีพื้นที่สงบที่ไม่เคยหายไปไหนเลย ความเงียบไม่ได้ทำให้คุณสูญเสีย แต่มันกำลังพาคุณกลับมาเจอเพื่อนเก่า ที่ชื่อว่า ตัวฉันเอง ตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ลองฟังเสียงรอบๆตัวคุณ ฟังความเงียบที่อาจอยู่ตรงนั้น แล้วสังเกตว่ามีเสียงอะไรเกิดขึ้นในใจบ้าง เป็นเสียงความกลัวที่ยังค้างอยู่ เป็นเสียงของความเสียใจที่ไม่เคยปล่อยวาง หรือเป็นเสียงของความหวังที่กำลังเรียกคุณให้กลับไปหา คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในทันที การกลับมาฟังความเงียบ อาจเริ่มจากเพียง 10-15 นาทีต่อวัน ปิดมือถือ ปิดเสียงรบกวน แล้วนั่งอยู่กับลมหายใจของคุณเอง ถ้าความคิดมันดังเกินไป หยิบสมุดขึ้นมาเขียน ไม่ต้องหาคำสวยหรู ไม่ต้องเรียงลำดับความคิด แค่ปล่อยให้มันไหลออกมา เหมือนการสนทนากับเพื่อนที่คุณไว้ใจที่สุด และเพื่อนคนนั้นก็คือตัวคุณนั่นเอง ความเงียบอาจจะน่ากลัวในตอนแรก แต่มันไม่เคยทำร้ายคุณเลย มันเพียงแค่รอวันที่คุณจะยอมฟังมันอย่างจริงใจ เพราะบางทีคำตอบที่คุณตามหาจากภายนอกมาตลอด อาจอยู่ภายในความเงียบนี้เอง คืนนี้ถ้าคุณลองปล่อยให้ความเงียบอยู่กับคุณสักครู่ คุณจะได้ยินอะไรบ้าง ขอบคุณที่รับฟังจนจบ และอยู่ด้วยกันในเส้นทางนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป และอย่าลืมว่าจิตวิญญาณของคุณไม่เคยเดียวดายเลยค่ะ